เอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม NinoKuniCrossWorlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้ม ถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัยหายห่วง ส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแมว เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์นะครับ จุดชมวิวนะครับของเกมนี้กันนะครับของ Tower of Fantasy เนาะนะครับ มันคืออะไรนะครับ ดูจากตรงไหนนะฮะไปกด M ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่ แอสตรา นะครับใน map นั้นๆนะครับ ผมก็จะทำทั้งหมดมีอ่าห้า map นะครับในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่ง map แรกที่เราจะมาทำกันก็คือ แอสตรา นั่นเองนะครับ ในส่วนของ แอสตรา นะครับ มันจะมีแต้มจุดชมวิวเนี่ย เห็นไหม ชมทิวทัศน์นะครับ เพื่อที่จะอ่าเอาแต้มมานะครับ เพื่อที่จะได้ของขวัญนี่ของที่จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้ผมทำได้ไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเดินหาของกันต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดแรกกันนะครับ นะครับ จุดแรกนะฮะของแต้มจุดชมวิวนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ นะครับ เจ้าตัว สืบสวนนะครับ จะเป็นตัวนี่จุดชมวิวนะครับทิวทัศน์นั่นเองนะครับ ในจุดแรกนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป อ่ามันจะได้เห็นชัดนะนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะวาร์ปตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินขึ้นมาครับต้อแตะต้อแตะนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นเจ้าต้นอ่าต้นสนไหมฮะเนี่ยอ่าจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เด่นชัดมากนะครับ ในจุดแรกนะครับ ให้เราทำการเก็บไป ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ไม่ค่อยสวยเหมือนเอ่อนิโนคุนิเนาะทุกคน อันนี้แบบว่าแค่แบบถ่ายรูปแชะแชะแชะเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ เป็นจุดที่สองนะฮะ และในจุดที่สองนะครับที่เราจะพามากันก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้ซูมสุดแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินเนี่ยบริเวณตรงนี้เราก็จะเห็นเลยนะครับ เป็นเจ้าตัวดวงตานะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอนะครับก็ให้เราเนี่ยหันหน้าไปทางนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นเจ้าตัวนี่ หอคอยนะครับ ก็นั่นแหละเก็บเลยครับ เป็นจุดที่สองของแอสตรานะครับ จุดชมวิวเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นจุดที่สามนะฮะไปเร็วมาเร็วนะครับวันนี้เอาละครับในจุดต่อไปนะครับ เป็นจุดที่สามนะครับ ให้เรานะครับทำการวาร์ปนะครับอ่าไปยังจุดนี้นะครับ เพื่อขึ้นหอคอยข้างบนใช่ไหมแล้วเรากระโดดมาตรงนี้นะครับนี่ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ห่างจากอ่าเจ้าตัวหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เจ้าตัวหมู่บ้านจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะเห็นไหม ก็ให้เราเนี่ย มายืนอยู่ตรงโขดหินหน้าผาตรงนี้ครับ ก็จะเจอแล้วนะครับสำหรับจุดที่สามนะครับโอเคกดไปเลยแล้วกันนะฮะ เมกะอารีนา เดี๋ยวเราดูจุดที่สี่กันดีกว่าครับ เอาเลยครับและในจุดที่สี่นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนนะครับ นี่จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอยู่อ่าบนโขดหินนี่ที่มันเป็นแบบว่าเป็นชั้นแบบนี้ให้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมเก็บให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวดูสภาพนะครับว่าอ่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปกันอ่า จากที่ดูตามแมปนะครับเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับมันอยู่ตรงไหนในส่วนนี้ ผมกดอะไรไปวะเนี่ยนะครับนี่จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับอยู่ข้างบน ไอเสาแท่นี้นะครับ นี่แหละฮะจุดที่สี่เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ห้ากันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง และที่จุดที่ห้านะครับให้เรานะครับทำการวาร์ปมายังแท่นตรงนี้นะครับแล้วก็ตามผมมาเลยนะครับนี่จะ เห็นอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมจะอยู่ตรงเถาวัลย์เลยนะครับ สำหรับใครที่มาตีบอสต้นไม้นะครับก็อาจจะเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เก็บไปแล้วนะครับ นี่คือจุดที่ห้าของ Map แอสตรา นั่นเองนะครับอุ้ยข้างล่างมี ดอกไม้ ดอกไม้ ถ่ายรูปให้เรียบร้อยแต่ว่าถ้าผมไปตีคนเดียวนะผมน่าจะตายด้องๆอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ